ก็สวัสดีให้อยู่ช่อง joker หนึ่งห้า นะครับ ส่งในเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับฮีโร่ Riptide นะครับ ตัดมาที่ที่เจ็ด kill หนึ่งตายศูนย์ assist หนึ่งครับสกอร์รวม
The water's nice.
สี่ต่อห้า ก็ตามอยู่หนึ่งตัวนะครับผม มาดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับฮีโร่ Riptide เนี่ยบอกเลยว่าในช่องเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นนะ หลายคนเริ่มบ่นว่า เฮ้ย เบื่อฟิน เบื่อเป๊ป เบื่อเดโว เบื่อวิสเล อ่า เบื่อลิง เบื่อด็อกเตอร์ ซึ่งเดี๋ยวจบแมตช์เดี๋ยวผมจะเปิดในช่องให้ดูนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันซ้ำเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรอย่างงี้ นะฮะโอเค ว่ามันซ้ำจริงหรือว่าทุกคนคิดไปเองว่าดูแต่ฮีโร่เดิมๆนะ อันนี้ก็ดูเกมอันนี้ไปก่อนให้จบก่อนนะครับ
I'm good company.
อ่าตัวนี้นะครับในช่วงหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ ถ้าเกม อาร์ วี เรียก meta คือ คนนิยมเล่นนะครับ อยู่ช่วงหนึ่งแต่ช่วงนี้ไม่เล่น เฮ้ยเบเรียบร้อยครับ น้ำแตกส้มหล่น เออในอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเออคนฮิตมากนะช่วงหนึ่งแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ได้รับความนิยมแล้วครับกับฮีโร่ Riptide ผมว่าผมชอบเล่นนะเออเวลามัน อยู่ในน้ำมันโหดอะ่ะเออตัวนี้ก็ต้องต้องกลางเท่านั้นแหละ ถ้าไปอยู่เลนอื่นอ่ะมันจะ ใช้ความสามารถของมันไม่ได้เต็มที่ ถ้าไปอยู่ในน้ำเนี่ยมันก็จะเก่งขึ้นมานะครับ มันจะมี skill ติดตัวไปเป็นจระเข้นะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าถ้า เราอยู่เงี้ย อ่า แล้วคนอื่นจะไม่เห็นเราใน minimap เออเวลา gank อะไรเงี้ย ถ้าไม่ได้แบบเลื่อนเมาส์มาดูว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็จะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน อ่า ประมาณนี้ เฮ้ย เฮส อ่า ได้ดูในเฮสครับ ไปดูก่อนนะครับ หนึ่งวอลเอ้ย พี่ดอน ดอน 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 โอ้โห ตายบีโลเนีย ดอนเก็บไปสองครับ และข้างล่างสี่ตัวครับ Riptide มาครับ จังหวะนี้เปิดดัดไป
You got too close.
แล้วยังไงน้ำแตกใส่ในฮาว เรียบร้อยครับ มา
You never even got a kiss.
เฮ้ย หนีหมดเลยเหรอวะเพื่อน ในฮาวเดินผิดฝั่งแล้วมันซื้อถุงมาได้ตอนเกมไง ใครจะไปคิดใช่ไหมว่ามันจะเล่นถุงดะวัน อ่า ในฮาว
I would sure like a snack.
และยังไงครับเฟสจังหวะนี้ อ้าวทันเดอร์พายก่อนนะครับ แล้วสไลด์นอนไป ยังไง เบ ได้อยู่ไหม เฮ้ย โอ้โห อ่า อีกา ได้อยู่นะครับ
I'm good company.
อ่ะ skill หนึ่งก็ คือ
Care for a skinny dip?
ยิงน้ำครับ skill สองก็คือสไลด์นอน skill สามก็น้ำแตกนะครับ ulti คือเรียกน้ำถุยไม่ใช่ เออก็คืออ่ะลักษณะการใช้งานของ skill มันส่งผลอย่างนั้นไง เอามา <laughs> ความละเอียดนิดนึงแล้วกัน skill หนึ่งก็คือยิงน้ำออกไปนะครับทำ damage นะครับ แล้วก็ slow อ่า ก็คือต้นเกมเนี่ย เน้นเลยนะครับ แรงมาก เบสวย skill สองนะครับ เคลื่อนที่ไปนะครับ สร้างคลื่นน้ำ แล้วก็ใบด้วยนะครับ พร้อมทำ damage อ่า skill สามก็คือเป็น skill ติดตัวนะครับ
The water's nice.
เวลาอยู่ในน้ำมันจะเก่งขึ้นนะครับ เพิ่ม เอ จี ห้าสิบ ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ทำให้หายตัวจาก minimap อ่า แล้วก็ เออ นั่นแหละ แค่นั้นแหละ <laughs> เออ แล้วก็กดมันจะสร้างบ่อน้ำเป็นวงกลมอ่า
I'm good company.
ulti ก็คือเรียกน้ำออกมานะครับ แน่นอนว่าเรียกน้ำออกมาเนี่ย มันก็จะได้ผลของ skill สาม มันก็จะเป็นร่างจระเข้นั่นเอง อ้าวโอ้ยวิลเลตันสวยมา น้ำแตกตีตีได้อยู่ครับว่าไงเฟดเฟดเฟดโอ้โห อีกาได้นะครับ โอ้โหนักคอมเจอนักคอมทุกคลิปเลยทุกคน เฮ้ยพูดแล้วคิดถึงนะ เอ้ยเบเบเบจึ๊กโอ้โห ได้เยอะครับ อ่าชิ้นแรกนะจะออกมาเป็นนูไฟเบด
The water's nice.
แต่ก่อนผมชอบเล่นนะเล่นเอลเดอร์คอนตันน่ะมันโหดดีแล้วคือ คือมันสามารถ แบบตัวเดียวอ่ะมันมันโซโล่ไล่คิวพวกไอ้ support ได้นะคือ skill มันมี skill เข้าไง skill สองเข้าไปเข้าแล้วก็ใบ skill หนึ่ง slow มันก็ตามตบต่อได้นะ นี่ครับนี่สวยครับอีกาได้ kill นี่ยิงน้ำใส่มาดอนครับตบตบตบโอเค ใครในฮาวในฮาวไหนฮาว ยังไงแซนเวทตัวเรดำนานครับนี่ยิงน้ำไปแตกครับผมเก็บไปสามสไลด์มาครับเฟดว่าไง
Me?
เฟดเฮ้ย เจอเกี่ยวสวนก่อน อีกาไล่ไปอีกา อีกาทันไหม
I would sure like a snack.
โอ้โห ทันไหมทันไหมเอาตามทันครับแล้ววิเศษตันเอาเฮียแล้วหิวอ้าวตายเลย ตายไหมจ๊ะ นี่ยิงน้ำสวนโอ้โหไม่ตายครับผม โอ้ยขาดนิดเดียว คืออยู่ในน้ำต้นเกมแม่งเก่งมากนะ แต่ถ้าไม่มีน้ำก็ป่องแป่ง ไม่ <laughs> ป่องแป่งได้อยู่ มาแล้วนูไฟเบต ขั้นสาม
You got too close.
นี่ยิงน้ำสโลไปดอนมีกันเวทครับแข็งแข็ง skill มันดีนะ skill สองอ่ะมันก็แบบสร้างน้ำด้วยมันก็เลยได้รับผลของ skill สามนะครับ skill สามมาสร้างบ่อ ulti ก็มีน้ำขึ้นมา
Bestial side?
คือทุก skill แม่งเอื้อให้ให้ติด skill สามมากเลยให้ใช้งาน skill สามได้ นี่ฮะเบะเบะเปิร์กไว้มาน้ำหมดนี่ ulti ต่อแล้วอย่างไอดอน ทีเดียว อ่าอ่าเวลาเวลา ว่าไง ulti ก็ส่งผลอะไรไหมครับ ทั้งเป็นที่จะถูกปกคลุมด้วยน้ำสามสิบวิทำให้ Riptide ได้ buff จาก skill สามนะครับ และทำให้ฮีโร่เพื่อนร่วมทีมในรัศมี หนึ่งพันสองร้อย ได้รับโบนัสโจมตี สามสิบ ของค่า AGI นะครับของ Riptide และเพิ่ม ยี่สิบห้า AGI ในระหว่าง skill มีผลอ่า ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ AGI อีกนะครับผม
Hot streak. I would sure like a snack.
เอ้ยโดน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 นี่ครับ
Wouldn't attack innocent little old me,
เอาในฮาก่อนสวยเฮ้ย วืด
would you?
วืดวืดโอ้โหวืดสามทีครับ แม่งโดนในหมอกมาดีดอนดอนดอนนะเจอ perk mana หมดไปแล้ว skill หนึ่งโอ้โหสไลด์มาด้านหน้าต้องตีข้างหน้าดอนหันหลังใส่แล้วทีเดียว โอ้ยดูดันมาดูดัน
ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
It's so boring all alone.
คือต้น เกมเล่นมันมากนะผมว่าต้นเกมมันโหดอ่ะ นี่อยู่ในน้ำดูดิ ตีไวขึ้นเยอะเลยนะ ปึ๊บอ่าพออยู่นอกน้ำก็ damage หาย ไปเยอะอยู่นะห้าสิบ
I bet you would know me.
อ้าวชิบหายแล้วเจอเฟดเกี่ยวครับ
Naughty, naughty.
แล้วเมดเบนมาช่วยโอ้โหตอนนี้มีเมดเบนด้วยเหรอวะ เมดเบนเพื่อนเมดเบน <laughs> เอาเอากลับบ้านไปก่อนนะเพื่อนมาเติมแล้ว ยังไงยังไง เอ้ยลืมบอกฮีโร่ว่ะฝั่งเรานะครับมี Riptide เมดเบนอิโรเนียทันเดอร์นะครับแล้วก็อีกานะฝั่งตรงข้ามมีไนฮาวแซนเฟดวิสเลนะครับแล้วก็อามาดอน
I would sure like a snack.
ดูเหมือนแต่ละ skill อย่างเช่น ulti เนี่ย มันจะ พยายามให้เราเน้นออกของ agi นะครับเพื่อ ให้ได้ ความสามารถที่คุ้มอ่ะเหมือนเหมือนชาโดว์อ่ะถ้าออกของตรงสายตรง stack มันก็จะดูด ulti ได้เยอะขึ้นใช่ไหม
It's so boring all alone.
อันนี้คล้ายๆกันนะครับ ยิง agi เยอะเนี่ยก็ ulti จะได้ผลดีดีกว่าเดิมนะ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ไม่ได้ดีกว่าเดิมเรียกว่าอะไรใช้คมคุ้มเออใช้คุ้ม
I would sure like a snack.
อ่ะเปลี่ยนเป็นรองเท้าอินทำไมพ่อหนุ่ม หรือกดผิดอ๋อเปลี่ยนตาม
It's so boring all alone.
สถานการณ์นะครับ แล้วแต่ใช้
You wouldn't attack innocent little old me, would you?
อ่ะจะเวลสิบหกแล้วนะครับ
I'm good company.
ใบสามวิโอ้โห skill สองนี้ใบสามวิเลยนะ damage เจ็ดสิบห้า นี่ครับสไลด์มาเลยเอาไง เฮ้ยเอาวิสเลก่อนครับแล้วเจอโอ้ยเจอเฮกเจอยิงยังไม่ตายอ้าวเปิด ulti มาครับ slow เฟดสไลด์มาทีเดียวสวย สิบสามไปแล้วครับอีกสองตัวอิมหนีมาก่อน มาดอนกับแสนไล่อยู่ครับ กดขวดแล้วหนีก่อนเอ้ยเจอ slow สวนไอ้เหี้ยเจอ perk สวนได้อยู่ไม่น่าตายครับ skill สองมีแล้วสวนสวนไหมสวนว่ะสวนสวนเอ้ยทีเดียว perk ไปแล้วอีกาโอ้ย โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ทีเดียวอีกาขอแล้วกันเพื่อน เบเอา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 
Is your undoing.
เมื่อกี้ skill หนึ่งยิงไปก็ตายแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรได้เหมือนกัน กันชีวิตอยู่เอา skill อะไรดี ตอนนี้ก็สิบสี่ศูนย์แล้วครับมีตัวเดียวอิ่ม
The water is nice.
ลองเล่นดูครับตัวนี้ คือเล่นไม่ยากนะจริงๆ คือผมเล่นเกิดเอาไม่ได้โม้เลย ทุกคนก็รู้ผมเล่นกากขนาดไหน ถ้าผมเล่นตัวนี้นะผมโหดนะ นี่ <laughs> ทุยเหี้ย เล่นไม่ยากเล่นเล่นมันตัวนี้เล่นมัน แบบตบมันไม่ต้องรอของเยอะนะครับ ขอแม่งต้นเกมอยู่ในน้ำเนี่ย ได้เปรียบแล้ว เอ้ย จะตามหัวขาดเบนเบนสามสองลองห้าหนึ่ง เบ๊ะ นี่เรียบร้อยครับเซนในฮาว หมดอะไรวะเนี่ย ซี เอ็ม นะครับ แต่ว่าในฮาวไม่มีของเลยวะ โอ้โห อิ่มเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ ออกเป็นตัวทอง โอ้วิเลมอบ อ้าว โดนดัดไปครับเฟด แล้วยังไงสไลด์ไปเลย โอ้โห ทันเดอร์ได้ก่อนนะครับ skill cooldown ดี
I'm good company. You got too close.
นี่สไลด์มาแล้วเอ้ยเบะเบะโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ดอนแมงหลังแข็ง ตีบ้านไปก่อนเพื่อน แมวเทอร์บิมเบดปะ
It's so boring all alone.
มาซื้อถุงหน่อยครับ อ่าวอร์ดมาพอดีมีงั้นเจอในฮาวเนี่ย ในฮาวจะเดินมา มาสร้างบ่อน้ำไปเฮ้ย แซนนันตี้ลงใครครับแซน ลงไหนลงไหนลงบนเหรอแซนลงบนเหรอ ลงบนว่ะลงอีโรเนียว่ะ ลงอีโอโอ้โห จะไปเอาอีโรเนียครับสุดท้ายเจออีโรเนียเก็บโอ้ได้อยู่ครับเฟด
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อย
มันใบ้ด้วยอ่ะทุกคนใบ้สโล ก็ถือว่าครบเครื่องเรื่องปิ้งย่างนะ เออทั้งใบ้ทั้ง slow เป็น carry ที่ใบ้ได้ slow ได้ก็โอเคนะ ถ้า carry เสกได้ก็พ่องตาย <laughs> เออแค่ใบ้ slow ก็พอละ ไม่ต้องให้ถึง carry เสกได้อีกหรอกนะ อ่าสวยครับป้อมกลาง
แดงโดนซ้ำแล้ว
เฮ้ยวิเซอาเปิดตัวทองทันครับ skill หนึ่งส่วนแล้วตี ยี่สิบครับว่าไงแซนเวดตัวเรดเดลนานมาเลยดิเพื่อน slow ไปครับเบอุ้ยโดนตายโอ้ยตายจนได้ อยู่ไปหน่อยครับผม
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
เอ้ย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 โอ้โหไม่เบนอันตีไปไม่ตายว่ะแล้วอ่าได้อยู่ครับในฮาว โอ้โหอีกาจะตายแล้วอีกา โอ้โหอีโรเนียเพื่อน อีโรเนียไม่มาวอลไฟเลยอะ มีการโหวตยอมแพ้ เฮ้ยวิเซ่เอ้ยไม่ถึง ตอนนี้มีเงิน สามพัน กว่านะครับโอเคตอนนี้เราก็คิวไปยี่สิบตัวแล้ว ฝ่ายตรงข้ามก็สอง สาม สี่ ห้า หกตัว มันอยู่สายอะไรนะน่าจะ carry นะผมว่า Riptide อยู่บน โซโล่อ่าไม่ใช่ carry ครับคือตัว solo solo กับ carry ต่างกันตรงไหนทุกคน <laughs> โซโล่คือคนเดียว kill ได้อะ carry ต้องหวังเพื่อน kill อะ ผมว่า carry late มันน่าจะโหดกว่า โซโล่นะ
I would sure like a snack.
โซโล่เหมือนต้นเกมกลางเกมมันโหดมันโซโล่ได้ แต่แต่ carry late ดีกว่า อย่างเช่นแซนเวด เบเบโอ้ยอติแล้วมาโอ้โหทันเดอร์ผ่าได้ไปสองว่าไงเฟด อ่าแล้วก็เป็นคอนตันนะครับโอเคยังคงเล่นสายเดิมนะ สายแบบเมื่อก่อนนะครับคอนตันเอลเดอร์นูไฟเบดอะไรอย่างงี้ เอามาดันไปครับจบจบ อุ้ยได้ยินเสียงแมลงวันนะทุกคน ถ้าแมลงวันบินใกล้ไมค์บอกเลยว่าได้ยินนะ <laughs> คือเคยดูเรื่องวันพันแมนปะ
I'm good company.
ตอนที่มันตบยุงอ่ะเอ้ยทุกคน ตอนนี้ไปดูนะ
You wouldn't attack innocent little old me,
รู้สึกว่า จะมีภาคไทยสอง สองซีซั่นแล้วมั้ง
would you?
เออมีภาคไทยทั้งสองซีซั่นแล้ว ดูฟรีด้วยนะไม่รู้ว่าที่ไหนบ้างมี ตอนนี้มีหลายแพลตฟอร์มที่ให้ดูการ์ตูนถูกลิขสิทธิ์ฟรีนะครับ
I bet you're lonely.
ทั้ง โอ้เยอะ เบยทีเดียวอ้ายโอ้ยตายเลยว่ะ เรียบร้อย เออวันพันแมนไอสัตว์ตอนตบยุงอ่ะเออพระเอกโคตรเก่งอะว่าตบยุงไม่โดนเหมือนผมเลยไอ้เหี้ยตอนนี้ผมนั่งตบแมงวันมาครึ่งชั่วโมงแล้ว จนแบบรำคาญอ่ะ คือถ้าแมลงวันหลุดมาในห้องนอนแล้วมันจะแบบ โคตรรำคาญอ่ะมันจะไปวี่วี่วี่อยู่ข้างหูอ่ะคือแบบที่มีตั้งเยอะมึงไปเกาะตรงอื่นไม่ได้เหรอแล้วมันรู้ได้ไงว่าตรงนี้เป็นหน้าคนไอ้เหี้ยก็ชอบมาอยู่ตรงหน้าคนในเวน นี่ทันเดอร์โอ้ยทันเดอร์มาว่ะ อ่าเรียบร้อยครับฟาโนข้ามตายหมด วิเซเพิ่งเกิด เออตอนนี้แพลตฟอร์มการ์ตูนที่ดูฟรีก็มีหลายอันนะแต่อาจจะไม่มีครบทุกเรื่องแต่ก็มีหลายเรื่องอยู่ มีถ้วยดี ไลน์ทีวี ไอฉีใช่ไหมแล้วก็ อะไรนะ ดับเบิลยู อี อะไรของจินจีอะไรทักอย่าง เฮ้ยแบบหลายแพลตฟอร์มนะที่เอาการ์ตูน ภาคไทยหรือว่าซับไทยที่ถูกลิขสิทธิ์มาให้ดูฟรีๆหลายเรื่องเลยนะ เยอะนะแต่ก็ไม่ครอบคลุมทั้งหมดหรอกแต่ไม่แน่นะในอนาคตอาจจะแบบ ได้ได้ดูกันหลายๆเรื่อง มาเกิดมาแล้วครับ Riptide เฮ้ยมาแล้วโอ้โหวิเลสวยโอ้ยทันเดอร์ทันเดอร์แรงยังวะไอ้ห่า
ตบกูยังลูก
โอ้ยมีวอร์ดพอดีเฮ้ยเฮียชิบหายแล้วในฮาวโคเด็ก ชิบหายแล้ว <laughs> มีช็อตสวนนะครับทันเดอร์ได้คิว ก็น่าจะยอมมาแล้วนะครับไม่เล่นกันแล้วนะแซนเซิร์น ก็น่าจะจบอยู่เท่านี้นะครับ อ่ะรอบ้านจบ
The water's nice.
อ่ารอดันบ้านก่อน เฮ้ยวิเลยิงวิเลวิเลเอาไงวิเลวิเลโอ้โห อีกทีเดียวให้มันคิวหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ยเฟดกดเขียวครับ กดเขียวดีไม่โดนวุ้ส อ่าออกเป็นไฟแบนนะครับ สไลด์ไปยี่สิบสอง อยู่หนึ่งแสนบาดอนครับไล่ตบโอ้โห ยี่สิบสาม
ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
โหบอกเลยว่ามีน้ำนี่ใครก็ได้ มันเป็นอะไรวะเนี่ยจระเข้ใช่ไหม
ทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ยทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
อือหือ ห้าสิบ เอ จี นี่ถือว่าเยอะมากนะทุกคน
I would sure like a snack.
นูไฟเบส ได้แค่สี่สิบสอง เอ จี อ่ะ skill ติดตัวได้ตั้งห้าสิบ
Attack innocent little old me, would you?
ห้าสิบ เอ จี มีอะไรดีบ้างใช่ไหมก็คือตีไวเพิ่มห้าสิบ แล้วก็ damage อีกห้าสิบนะครับแล้วก็เกาะเพิ่มอีกนะครับ ก็คือ skill สามได้หลายอย่างนะ
I bet you're lonely.
อ่าสังเกตนะครับกด skill สามเกาะเพิ่มนะฮะเกาะเพิ่ม damage เพิ่ม ความเร็วก็เพิ่มด้วยนะครับเพราะหนึ่ง เอ จี เท่ากับ น่าจะหนึ่งความไว เฮ้ยเมดเบนวะเมดเบนมาว่ะเมดเบนอ่ะโหไม่ได้คิวเลยครับ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
อ่ะก็เรียบร้อยครับจบเกม
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
เอาเป็นแยกล่างนั่นเอง แต่ปากวัวใส่ใส่บอให้บอตีวอร์ดอ่ะ
มึงไปตายให้
อ่า จบเกมแล้วนะครับผม โอเค ขอพอดคลิปก่อนปึ๊บ อ่ะ จบแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในในช่องเรา อันนี้คือปิดคลิปก็ปิดไปได้เลยนะ หลายคนบอกเบื่อฮีโร่ซ้ำๆ อันนี้ผมลองดูเฉยๆนะ ว่าซ้ำเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรเงี้ย อ่ะ มาดูแถวแรกนะครับ ในหนึ่งแถวจะมีหกคลิป ก็จะมี ลิง ลิง เซอร์ซี่ ทันเดอร์ อะโดเมดานะครับ บิส แล้วก็แบสมิธ อ่า แปลว่าในหนึ่งหนึ่งแถวเนี่ยก็คือหกวันนะครับ ก็ไม่ยังไม่มีซ้ำ แถวสองวิสเล อ่า ด็อกเตอร์ นะครับ แล้วก็ ทาโร่ เบเฟกอร์ แลมเพจ พีเด นะฮะ สิบสองคลิป ก็คือประมาณเกือบสองอาทิตย์ ยังไม่ซ้ำนะ มาอยู่แถวที่สาม ไนฮาวเมดเบน แล้วก็คอมโบรวม อันนี้ไม่เกี่ยว ลิง อ่ะ ซ้ำแล้วนะครับ สามอาทิตย์ สองอาทิตย์ ซ้ำอยู่หนึ่ง หนึ่งตัว แต่ว่าอันที่ซ้ำเนี่ย มันก็สไตล์การเล่นคนละแบบ อันนี้เป็นดูมห้าอัน เกมพลิก อันนี้เป็นทันเดอร์ เอ้ย เป็น เป็นอะไรอะ เป็นโหมด normal จริงๆอะฮีโร่มันอาจจะซ้ำแต่การเล่นมันก็ต่างกันนะ แต่อ่าไปต่อแล้วกัน อันนี้เป๊ปกับดีลิน โคนอส นะฮะ ก็ยังไม่มีซ้ำ มีซ้ำแค่คลิปลิงกันนี้กันนี้ ต่อมานะฮะ แถวที่สี่นะครับ นินจา เดอะชิปเปอร์ โซซิล โนแมด ทันเดอร์ นะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้ เอนจิเนียร์ ใช่ไหม เฮ้ย เอ็มพาร์ด เอ็มพาร์ด ไม่รู้แหละ แต่ว่าไม่ ไม่น่าจะซ้ำตัวนี้นะฮะ จะมี ทันเดอร์ ที่เป็นอันนี้กับอันนี้นะครับ อ่า ก็สี่แถวเกือบเดือนนะครับ ก็จะซ้ำลิงกับ ทันเดอร์ อ่า ทำแค่สองตัวละคร ต่อมา คิว ไอ ฟิน เดโว เลเวแนน อารักนา เบเฮ ไม่ซ้ำนะ อ่ะ ครบหนึ่งเดือนแล้วนะฮะ ครบหนึ่งเดือนแล้ว ก็ไอ้นี้เพอ อ่ะ เดือนหนึ่งประมาณเนี้ย เห็นไหม เดือนหนึ่งเนี่ย ฮีโร่ซ้ำกันอยู่สองตัวละครนะครับ โดย โดยเฉลี่ยมันก็เดือนหนึ่งซ้ำกันเจอเดือนนี้ อ่ะ ลิงในเดือนนี้เจออันนี้แล้ว เราไปเจอท้ายเดือนอีกเดือนนึงอะไรเงี้ย คือมันดูเหมือนซ้ำ เพราะว่าใน ในฮีโร่เราอ่ะ มีร้อยกว่าตัวใช่ไหม อ่า สิบตัวแรกเนี่ย คนเล่นไปแล้ว ครึ่งหนึ่งของจำนวนคนที่เล่นทั้งหมด แล้วอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือเนี่ย ก็จะเป็นฮีโร่เซตเดิมๆ ไม่เกิน สามสิบตัว อีกร้อยกว่าตัวเนี่ย เขาไม่เล่นกันนะครับ มันก็เลยไม่มีให้ดูนะ อันนี้ผมไม่ได้อะไร ผมอธิบายเฉยว่ามันซ้ำเยอะขนาดนั้นจริงๆเลย หรือว่าทุกคนคิดว่ามัน มันซ้ำเอง คิดว่ามันซ้ำเยอะไปเอง หรือว่ามันซ้ำเยอะจริงนะครับ ก็นั่นแหละ แค่นั้นแหละนะ ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย